สวัสดีครับผมคงคุยนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับเมื่อวานวันอังคารนะครับเป็นวันหยุดนะครับก็เลยไม่ได้ มาไลฟ์นะครับ <laughs> อยู่บ้านด้วยนะครับก็ต้องทำนู่นนี่นั่นนะครับเป็นผู้นำครอบครัว <laughs> เป็นสารถีพาคุณแม่พา คุณแฟนไปทานข้าวนะครับ ก็อยู่ด้วยกันทั้งวันไม่ค่อยมีเวลานะครับ คือจริงๆอะผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบ่งเวลาได้ตอนอยู่ที่ทำงาน แต่พออยู่บ้านนี่แบ่งไม่ได้ <laughs> ส่วนใหญ่ก็ต้องให้ครอบครัวครับก็ขออภัยนะครับที่เมื่อวาน ไม่ได้มาไลฟ์นะครับวันนี้มาแล้วนะครับตามเวลาปกติวันนี้มีกลุ่มเลขที่น่าสนใจกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งผมเคยเอ่ยถึงบ่อยๆเวลาไปเทียบ กับเลขอื่นๆนั่นคือห้าห้าเจ็ด เจ็ดห้าห้าผมให้ตั้งชื่อเป็นหนักแน่นเที่ยงตรงนะครับเลขกลุ่มนี้มาจาก เลขห้าห้านะครับเจอคู่ห้าห้าเจอกับคู่ห้าเจ็ดนะครับ คู่ห้าห้าผมเคยพูดไว้ในในเพจนะครับว่าเป็นผู้ที่มีเมตตาธรรมนะครับมองในเชิงบวกนะ อันนี้ผมเขียนไปเชิงบวกนิดนึงนะครับเป็นคนที่มีสติปัญญาดีนะครับมี ความ เขาเรียกว่าใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะครับคือคำว่าใฝ่รู้จะไม่ได้เป็นคนที่แบบแสวงหาเหมือนคนที่มีเลขสี่นะครับแต่ว่าจะเป็นคนที่นำความรู้ที่ได้นั่นนะมาเรียบเรียง เรียบเรียงมารู้ว่าจะต้องทำอะไรกับความรู้นั้นๆเออนำไป แล้วเพื่อจะเป็นการต่อยอดเพื่อจะเป็นนำไปสู่ การนำเสนอยังไงนะครับเป็นคนที่เวลาที่ใครมาขอคำปรึกษาแล้วมักจะ ให้คำปรึกษาเชิงตรงไปตรงมา ซึ่งถ้าถ้าเป็นในแนวที่แบบคือเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยจะมีจินตนาการในการที่แบบ ประดิษฐ์ประดอยคำให้มันเลิศหรูอะไรแต่เขาจะเป็นคนที่พูดตรงๆให้เข้าใจ พูดตรงๆชัดเจนให้เข้าใจบางคนเจอคนเลขนี้ห้าห้าเนี่ยก็รู้สึกแบบ ได้สองอย่างนะถ้าคุณเป็นคนที่ มีเหตุมีผลอยู่แล้วเป็นคนที่ต้องการข้อมูลตัวข้อมูลเพียวๆเนี่ยนะครับห้าห้าเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการจะต้องให้แบบว่า อธิบายให้มันแบบหลากหลายหน่อยสิอธิบายหรือยกตัวอย่างอะไรเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ยกตัวอย่างไม่ค่อยเก่งแต่สามารถนำนำไอ้นำไอ้ความรู้นั่นนะมาบอกเราได้ นะครับผมแต่ว่าถ้าถามว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาเข้าใจไหมเขาเข้าใจนะครับแต่เขาอาจจะสื่อสารไม่เก่งแต่เขาก็เป็นคนที่ชอบถ่ายทอดสิ่งที่เขามี ในรูปแบบสไตล์ของเขาให้คนอื่นฟัง นะครับมันก็ส่วนใหญ่แล้วก็ไปเจอในครูบาอาจารย์ไปเจอในเด็กเรียนมากๆถ้าเทียบห้าห้าในกลุ่มของเด็กเรียนผมว่าเขาเป็นคนหนอนหนังสือ เป็น nerd nerd นะ แต่ไม่ใช่เนิร์ดแบบ ไม่ใช่เนิร์ดแบบครีเอทีฟเท่าไหร่ <laughs> ก็คือเนิร์ดแบบตรงๆ อ่านยังไงก็ตอบอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นคนที่ชอบอะไรที่มันตรงไปตรงมามากๆนะครับ เป็นคนที่ทำอะไรตามขั้นตามตอน เข้าตาม เข้าประตูทางเข้าก็ต้องออกประตูทางออก กฎว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้น นะครับ ข้อดีคือเป็นคนที่ตรงไปตรงมามากๆนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยทำอะไรผิดกฎเกณฑ์เท่าไหร่ แต่ข้อด้อยคือเขาดัดแปลงอะไรไม่ค่อยเก่ง นะ ข้อด้อยเขานะ คือแต่ว่าถ้าจะถามว่า อีกข้อเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่ ถ้าถ้าใครมาถามหาความชัดเจน หมายถึงเขาเป็นเหมือนตาชั่งอะ ว่าเอออันเนี้ยสามารถจะ balance กับอันนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเขาจะเขาจะคิดให้คุณได้ <coughs> นะครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าจะเอาเป็นแบบความรู้สึก emotion แบบว่าเอ้ย แบบมีหย่อนมีเอียงอะไรเขาไม่เอียง เขาตรงๆนั่นแหละ นะครับคือถึงแม้ว่าเขาบางคนอาจจะอยู่เนี่ยสมมติว่ามันอยู่ในคนดีใช่ไหมเขาจะชอบช่วยเหลือคนอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณทำผิดมาเขาก็จะไม่ให้คุณถูกนะ แต่เขาจะให้คุณนะ ไปทำความผิดนั้นให้ถูกต้องก่อนหรือว่าไปรับผิดนั้นก่อนแล้วก็มาอยู่ด้วยกัน นึกภาพออกใช่ไหม เออเขาจะไม่หาทางให้คุณเอ๊ะมามาแบบนี้ดีมามาอะไรเงี้ยไม่มีไม่มีไม่มี <laughs> ไม่มีบางคนอาจจะบอกว่าเอ้าเห็นบอกว่าเป็นคนมีเมตตาอย่าบอกอย่าลืมนะเขาเป็นคนเมตตาธรรมก็ นะครับมันต้องถูกต้องก่อน ไม่ใช่ผิดมาแล้วแบบ จะไม่ให้เขาบอกว่าถูกนะมันไม่ใช่ไม่ใช่คนประมาณนั้นนะครับ แล้วยิ่งมาเจอกับคนเลขห้าเจ็ดเจ็ดห้าแล้วด้วยเนี่ยคนนี้จริงจังมากเพราะนั้นสิ่งที่เขาเคยวางมาจาก ห้าห้า ห้าเจ็ดยิ่งทำให้แบบว่าเป็นคนที่ คือ จะถามว่าเขายอมหักไม่ยอมงอไหมเกิดจากขนาดนั้นก็ได้นะครับเป็นคนจริงจังมากๆยอมหักไม่ยอมงอคล้ายๆสามเจ็ดแต่สามเจ็ดมันออกจะห้าวๆแต่เขาไม่ห้าวเขาแข็งโป๊กเลย <laughs> คือไม่ได้ห้าวแบบว่าไปไปทะเยอทะยานไปเรื่องอื่นคือเขาอยู่เขาเฉยๆอ่ะ เหมือนเหมือนแท่งศิลานึกออกไหมแท่งศิลาที่แบบว่า ต้องการความมั่นคงเหมือนเป็นคนที่เหมือนรากฐานอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะถ้าเป็นบ้านก็เหมือน เสาบ้านอ่ะเสาปูนอ่ะเสาตอหม้ออ่ะนึกออกไหมครับบ้านที่ตึกอาคารอะไรเงี้ยจะเป็นคนแบบนั้นเป็นคนที่สามารถยึดเหนี่ยวทุกอย่างเอาไว้ได้ ถ้าเกิดว่าเขาจะได้รับผิดชอบอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาสามารถทำได้ดีนะครับในจุดนี้แต่ถ้าถามว่าต้องการการ ให้เขาเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นคือเขาต้องรู้ข้อมูลก่อนว่าสิ่งที่ เข้ามานั้นนะมันเป็นยังไง แล้วเขาจะล้วงลึกลึกๆมากๆถ้าเหตุผลคุณมากพอจนแบบว่าเออโอเคมันเข้าทางแล้วล่ะมันเข้าแนวเขาถึงจะเปลี่ยนแปลงนะ แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่เปลี่ยนเลยนะคือเปลี่ยนยากแต่ไม่ใช่ว่าไม่เปลี่ยนเลยเขาเป็นคนที่มีเหตุผลมาก เพราะฉะนั้นเหตุผลที่คุณนำมาเสนอเขาก็ต้องมากตามนึกออกใช่ไหมไม่ใช่แบบว่าจะต้องแบบ เฮ้ยแค่นี้ไม่รู้เรื่องเลยอะไรไม่ใช่นานไม่ได้ <laughs> แบบนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้อ่ะโอเคมาดูภาพรวมด้านอื่นกันนะครับบุคลิกภายนอกเป็นคน นิ่งๆนะครับนิ่งๆเงียบๆนะครับ ถามว่ายิ้มไหมก็มียิ้มนะ เลขห้าผมว่าเขาก็ยิ้มอยู่นะบุคลิกภายนอกแต่ว่าเลขเจ็ดคือเขาจะเงียบมากแค่นั้นเองบุคลิกจึงดูไม่ค่อยดึงดูดในมุมของ ไอ้พลังทางเพศอะไรพวกเนี้ยแล้วแบบแต่ว่าถ้าเกิดว่า เรามองเป็นความน่าเชื่อถือ ความความนิ่งความสุขุมเนี่ยเอออันเนี้ยได้ได้บุคลิกแบบนั้นเลยนะครับ ต่อไปเรื่องของวิธีการทำงานอย่างที่บอกไปแทบทั้งหมดอะที่พูดมาทั้งหมดก็คือเขาเป็นคนจริงจังตั้งใจมีความรู้ความสามารถสูง สูงเพราะว่าเขา มีความรู้อะไรเขาก็ศึกษาหมดอะ สิ่งที่เขาจะทำเป็นคนที่เจ้าระเบียบมากๆเพราะฉะนั้นงานที่ออกมาการันตีเลยว่า ถูกต้องตามสเปค <laughs> แน่นอนนะครับไม่มีไม่มีหลุดไม่มีหลุดจากสเปคคุณสายเขาทำไงเขาทำอย่างนั้นอะแล้วเขาทำอาจจะใช้เวลาทำบางคนก็ใช้เวลาทำนานบางคนถ้าเกิดว่าเป็นแนวทางที่เออที่ทำมาบ่อยๆก็ทำได้เร็วนะครับก็คือมันก็เหมือน เหมือนเราป้อนข้อมูลใส่คอมพิวเตอร์แล้วแล้วเครื่องจักรมันก็ทำงานไปเรื่อยๆเออก็จะเป็นประมาณนั้นอ่ะ เที่ยงตรงนะครับถ้าถ้าถ้างานนั้นถูกวางแผนมาอยู่แล้วเขาทำได้ดีนะครับเขาทำได้ดี ทำได้ไปเรื่อยๆเลยแต่ถ้าไม่ได้ถูกวางแผนก็ต้องรอนานหน่อยก็คือถ้าให้เขาแบบทำเนี่ยก็ต้องเขาก็ต้องศึกษาสิ่งที่เขากำลังจะทำอยู่มันให้มันครอบทุกอย่างก็ถึงจะเริ่มทำนะครับแล้วก็ทำอืมแต่ข้อด้อยอย่างคือถ้าเกิดว่ามันไม่ ไม่ดีที่สุดในในความรู้สึกเขาเขาจะทำแล้วทำอีกอ่ะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะย้ำคิดย้ำทำนิดนึงนะครับอันนี้ก็ต้อง ก็ต้องแลกกันนะ ต้องแลกกันกับข้อเด่นข้อด้อยมันทำให้คนนี้จึงเป็นคนที่ค่อนข้างทำอะไรละเอียดอยู่พอสมควร นะครับ เรื่องของต่อไปเรื่องของเนี่ยความคิดการตัดสินใจอยู่ท้ายๆเบอร์นะครับ ถ้าเป็นห้าห้าเจ็ดเนี่ยจะดูเป็นคนที่หนักแน่นมากๆแล้วก็มีความ ความจริงจังกับการตัดสินใจทุกเรื่อง ทุกเรื่องมากกว่าเจ็ดห้าห้า เจ็ดห้าห้า ถ้าเรื่องไหนเขาเข้าใจอยู่แล้ว นะครับเขาเข้าใจอยู่แล้ว เขาก็จะแบบอ่ะไม่เป็นไรโอเคเรามีรูปแบบนี้นะโอเคแบบนี้แล้วก็นำเสนอไปแต่ถ้าเป็นห้าห้าเจ็ดเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะรู้อยู่แล้วนะครับเขาจะรู้อยู่แล้วว่า จะต้องเป็นยังไง เขาจะพยายาม เอ๊ะทำไมมีคนมาถามเรื่องนี้หรือว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันต้องเอาไปทำอะไรนะคือเขาจะลึกลงไปอีกอ่ะเขาจะแบบค้นอีกอ่ะ นะครับ แต่พอข้อดีคือถ้าเกิดเราค้นอะไรเสร็จแล้วเราทำอะไรเสร็จแล้วเขานำเสนอเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบที่คนอื่นสามารถทำได้ อ่านะครับเพราะฉะนั้น ถ้าข้อดีมันก็อยู่ตรงนี้แต่ข้อด้อยคือเขาเป็นคนยึดตัวเองมากๆอ่ะมีแนวทางของตัวเองสุดๆอ่ะ คือถ้าบอกให้เขาทำเนี่ยก็คือต้องเอาแนวทางเขานะคุณจะแบบว่าไปเสนอเพิ่มว่าจะต้องอย่างนี้นะไม่ได้นะ <laughs> เขาไม่เอานะเขาไม่เอากับคุณนะก็คือถ้าให้เขาคิดอ่ะเขาก็ต้องเป็นอย่างนั้น ก็คือถ้ายกเรื่องให้เขาคิดก็คือต้องให้เขาคิด ไม่ไม่คือมันมันเหมือนจะ แนวคิดเขาอาจจะทำงานคนอื่นลำบากนิดนึง แต่อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดว่าเรามีเหตุผลมากพอที่มันจะทำให้ความคิดของเขามันเปลี่ยนแปลงได้เหตุผลคุณเยอะพอมีรายละเอียดเยอะมากจนแบบให้เขาเข้าใจนะครับเขาก็จะ ยอมรับได้แต่มันจะยากนิดนึงแค่นั้นแหละนะครับเป็นคนหัวแข็งพอสมควรนะครับนี่คือรูปแบบของแนวคิดของเขา <coughs> เรื่องของความรัก รักใครรักจริงครับเอาเอาง่ายๆเลยรักใครรักจริงจริงจัง ถ้าเกิดว่าได้คู่แล้วก็ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไปจนวันตายประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดว่าไปเจอความรักที่แบบว่าเอ้ยไม่สมหวังอะไรเงี้ย ถ้าคนถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนทำให้เขา แบบอกหักหรืออะไรเงี้ย แล้วคุณจะกลับไปหาเขาอีกไม่ต้องคิดกลับไปเลยนะครับมันคุณกลายเป็นอากาศสำหรับเขาแล้วอ่ะคือเขาจะจำฝังใจว่าเออคุณทำเงี้ยกับเขาอ่ะ มันไม่มีทางกลับไปอีกอ่ะ <laughs> นะครับคือเขาปิดประตูคุณคุณถ้าคุณปิดประตูก่อนเขาก็ไม่เปิดให้คุณอ่ะ ประมาณนี้นะครับเขาไม่เปิดแน่ๆ อ่ะโอเค นะครับต่อไปก็ เรื่องของการเงิน คนที่ทำงานแบบนี้เป็นคนที่จริงจังมากๆถ้าเกิดว่าได้รับงานที่ตรงแนวนะครับผมว่าเขาก็สามารถหารายได้มันไม่ใช่เลขเด่นเรื่องการเงินเป็นเรื่องของการทำงานที่จริงจัง มันก็ต้องอาจจะเป็นอ่าถ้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 าเขาได้รับงานอะไรมาแล้วผมเชื่อว่าเขาจะทำให้มันสำเร็จ การเงินก็ได้มากับงานนั้นแหละนะครับอาจจะไม่ได้เด่นเหมือนเลขการเงินตรงๆแต่ว่าพอมันเด่นเรื่องของการทำงานที่จริงจังแล้วเนี่ยมันก็อาจจะสะท้อนได้ว่าเอ้ย เออคนนี้ทำงานดีก็ได้ตังค์เพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกใช่ไหมครับเออก็จะประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้เด่นเรื่องของการ การหาคือการหาก็ต้องเป็นรูปแบบของตัวเองนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเรื่องของการเก็บนี่เก็บเก่งครับ <laughs> แน่นอนว่าเหตุผลที่จะออกไปจะใช้จ่ายเนี่ย มันแทบจะแบบ เหมือนกับแบบวันเช้านี้กินอะไร อืมเรากินนี่ดีมากคือแบบมีมี มีเหตุผลที่จะจ่ายออกเนี่ย น้อยมากอ่ะ ต้องหาเหตุผลว่าทำไมต้องจ่ายออกเออจะเป็นคนประมาณนี้นะครับเก็บเก่งครับแต่อาจจะหาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นะครับนี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับของเลขกลุ่มนี้นะครับก็ถ้าใครชอบหรือว่ามีในหมายเลขก็ ก็ก็ลองก็ลองก็ลองวิเคราะห์ตามนะครับ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากนะครับแล้วยังไงพรุ่งนี้ก็มาเจอกันตามเวลาเดิมเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ยังทำงานอยู่ <laughs> นะครับมาพูดกันเหมือนเดิมอ่ะฝากทิ้งท้ายนะครับตอนนี้กลุ่ม ชั้นเรียนออนไลน์เปิดรับสมัครอยู่นะครับยังไม่เต็มนะครับโลโอเลยหลายที่เลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถสมัครกันมาได้นะครับทาง Channel YouTube นี่ก็ได้ข้างล่างก็ได้หรือว่าจะทาง ไลน์ก็ได้แอดไลน์มาหรือว่าจะเป็นแฟนแฟนเพจ Facebook แล้วก็ ทาง Facebook ส่วนตัวก็ได้นะครับก็ทักกันเข้ามานะครับสมัครกันได้ครับเริ่มเรียนวันที่สอง นะครับสองพฤศจิกาถึงสิบสามพฤศจิกายนนะครับเป็นแบบไลฟ์สดนะครับตอนเย็นๆทุ่มถึง ทุ่มถึงสามทุ่มนะครับสิบวันนะครับส่วนเรื่องวันเนี่ยมันจะติดกันอะไรยังไงเดี๋ยวผมก็จะชี้แจงให้หลังจากที่ลงสมัครกันมาแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ